สวัสดีครับ มาครับก่อนนอนนะครับจัดกันสักหน่อยนะนะครับ สององค์นะครับ อี พี นี้นะครับ คัดคัดมานะ นี่มีหลงตานะครับองค์นี้ไม่ธรรมดา เนื้อยังกระวัดระฆังเลยนะครับแต่เป็นพิมพ์บางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่ นี่ฮะ หลงตาอยู่นะครับ ใช้ได้เลยตรงนี้นะครับเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ นี่ เนื้อโคตรจัดเลยครับ เอฟ ซี นะครับเนื้อยังกับวัดระฆังเลยนะฮะ แต่พิมพ์เป็นบางขุนพรหมนะครับ ซื้อมาเมื่อไหร่ไม่รู้นะ นี่ พระน่ารักเลยครับตรงนี้ พิมพ์คมชัดลึกเลยนะฮะนี่ คมมากเลยนะเนื้อจัด ตรงนี้มีเหมือนเศษไม้ด้วยนะครับเนี่ย ฐานชั้นล่างสุดเห็นไหมครับ คล้ายๆเศษไม้นะนะครับ พิมพ์คมดีจังนะครับลึกด้วยนะ อันนี้ร่องรอยที่เขาใส่ตลับนะครับ เนี่ย จนไอ้ฟองน้ำนี่เปื่อยเลย เห็นนะ ดีลูกแมวมาเล่นซนใกล้ๆนะครับ ต้องเก็บก่อน นี่ ดูด้านข้างนะโหยังกับวัดระฆังเลยเนื้อนะครับ เนี่ยยางรองเนี่ยฟองน้ำนี่เปื่อยติดเลยนะครับ เห็นไหม ดูก้อนนี้นะนี่ก้อนวัดระฆังนะครับ ก้อนขาวนะครับเห็นไหม นี่ นี่ฮะ ตรงนี้แหว่งเก่านะครับ ตัดยังกับวัดระฆังเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ ข้างนะฮะโอ้โห เนี่ยก้อนๆนี้ถ้าไปอยู่ข้างหน้านะโอ้โห ข้างหน้าก็เหมือนมีอยู่ก้อนนึงนะครับ ชมด้านหลัง นี่ฮะเนื้อด้านหลังนี่ยังกับวัดระฆังเลย นี่ครับ เปิกปักเลยนะ ตบตับเลยครับ นี่ฮะ ได้เรื่องเรื่องนี้นะครับ หลงตาอยู่ได้ไงนะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะเท่าที่เห็นนะครับนี่ ฐานชั้นแรกนี่เหมือนเศษไม้นะครับพระคมดีจัง คมยังเอาวัดระฆังเลยนะครับแต่ว่าพระก็ตัดไม่ชิดนะครับ นี่ ถ้าตัดชิดนี่ตีวัดระฆังเลย เอาไวๆ สี่พันห้าร้อย ครับเนื้ออย่างจัดเลยครับ เอฟ ซี นะครับ นะครับ สี่พันห้าร้อย ครับ มาก่อนได้ก่อนครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมฟอร์มนี้ไม่ค่อยเจอนะครับเนื้อจัดมากเลยนะครับ อืม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม มาองค์ที่สอง เป็นทรงเจดีย์นะครับ ทรงเจดีย์เนื้อเน่าๆเลยตรงนี้นะครับ ตีที่ไหนดี ตีวัดระฆังก็ได้นะ อ่ะตีวัดระฆังไว้ก่อนนะ <laughs> นะครับ เนื้อเน่าเลย เนื้อดีพระล่ำดีนะครับ พิมพ์สวยเนื้อเก่านะครับ เก่าจนเน่าอ่ะนะครับ เนื้อเป็นเทียนแล้วนะนะครับ นี่พระก็ใช้มาจน โดนเหงื่อโดน คราบจากการใช้นะครับ นี่ เน่าหนึกนุ่มเลยครับพิมพ์ทรงเจดีย์ นะฮะ ข้าง ข้าง ข้างสวยนะเนื้อจัดมากเลย อืม อืม ด้านหลัง อ่าหลังสวยนะครับดูเนื้อนะ เนื้อดีมากเลยครับตรงนี้นะ มีปิ่นเก่านิดหน่อยตามมุมตามขอบนะครับอย่าไปซีเรียสนะ นะครับเราไม่ได้ซื้อเป็นล้านเนาะนะครับ อย่าไปคิดเยอะนะครับ สมเด็จแบบนี้นะออกต่อได้นะครับเปิดเป็นหมื่นขายเป็นแสนยังได้เลยนะครับ นะครับอยู่ที่ฝีมือนะครับ อยู่ที่ ใครเป็นผู้ครอบครองนะครับ อยู่ที่ผู้ซื้อกับผู้ขายสองคนนะครับ คุยกันรู้เรื่องนะ ถ้าคุยกันรู้เรื่องเป็นล้านก็ยังจบกันได้นะนะครับแน่เป็นไง นะครับ เพดานพระสมเด็จเนี่ยเพดานเขาสูงนะครับ คราวนี้ถ้าพระเข้าเขาแล้วนะได้เนื้อได้พิมพ์ได้แรงต่างนะธรรมชาติดี ผมว่ามีคนซื้อนะนะครับ ใส่ตลับทองเข้าไปเถอะสององค์นี้นะ ใส่ตลับทองสวยๆนะครับ ขึ้นเลยนะนะครับเปิดเท่าไหร่ก็ได้พระสมเด็จถ้าอยู่ในตลับทอง ขอให้เนื้อได้ฟอร์มดีนะครับ อยู่ที่ฝีมือแล้วนะครับ นะครับไปทำกินเอาครับ เอฟ ซี นะ คือซื้อซื้อพระสมเด็จไปเก็บเนี่ยอย่าเก็บเฉยๆนะครับออกต่อบ้างนะครับมันจะได้มีกำไร มีต้นทุนกลับมานะครับ จะได้มาเช่ากันบ่อยๆนะครับไปเก็บอย่างเดียวก็เต็มบ้านไม่ไหวเดี๋ยวแม่บ้านเขามาเห็นเข้า มันไม่ก่อเกิดรายได้นะครับ ก็จะไม่ได้ซื้อกันอีก นะครับสำหรับท่านที่ อะไรอะ สำหรับท่านที่เช่าไปเยอะๆแล้ว อะไรเงี้ยนะทุนทรัพย์มันเบาบางนะครับแต่สำหรับท่านที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะ เก็บไปเถอะพระสมเด็จนะครับราคานี้ราคาหลักพันนะครับ ถ้าไม่เดือดร้อนนะครับ เพราะว่าพระแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับ วันหนึ่งหยิบมาเจอ ใครล่ะ เจ้าสัวเฒ่าแก่อะไรมานะครับ หยิบมาโชว์นี่โอ้โหนะครับ ขายกันไม่รู้เรื่องเลยนะอยู่ที่ความชอบนะครับผม เอาว่ากันไปนะครับสององค์นี้นะบอกไปแล้วราคานะครับ ถูกใจก็ทักมาขอรูปเพิ่มเอานะครับผมนะครับใครไวใครได้นะครับ พระน่ารักทั้งคู่เลยนะครับผม โอเคนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ